เบอร์รี่ดิวเบอร์รี่และใบบัวบกครับช่วยอะไรครับ ถนอมและ
สวัสดีครับ
และแถมนะครับรวมกับถั่งเช่าแปลว่าผมให้ของแถมทั้งหมด 6 กล่องลักษณะแบบนี้ ให้ฟรีกันเลยครับไปดูโปรนี้
ไม่ร้อนแล้วเนี่ยจริงเนี่ยแต่กินร้อนซะหน่อย
คือโปร
ฮะ
สุดท้ายของเดือนมกราคมครับตามที่
เดี๋ยวต้องส่งอีก ส่งพร้อมเสื้อ
ผมให้คอลลาเจนกระป๋องละ200 บาท วันนี้ผมจัดเป็นแพ็คคือ 5 กระป๋องแบงค์พันใบเดียว ย้ำนะครับ 5 กระป๋องแบงค์พันใบเดียวตกกระป๋องละ 200 บาทเท่านั้นเองใครที่ดูหน้าจออยู่โทรมาที่เบอร์นะครับ 02 ครับ 026 5888 ย้ำนะครับ 02 026 5888 แล้ววันนี้
มาแล้วครับ 43 คนสวัสดีครับ
ขออนุญาตปรับเป็น10และขวามือครับ 6 ชิ้น 2 รายการ ประกอบไปด้วยอะไรครับถั่งเช่ายิ่งยง5
มาแล้วนะครับ พี่โฟมาแล้วนะครับ เด็กน้อยๆครับครับน้อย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  เณรน้อยเจ้าปัญหา ไม่ใช่เจ้าปัญญานะ เจ้าปัญหา มาแล้วครับ ทำไมมองแต่ทางนี้เนี่ย มองโทรศัพท์หน่อย สวัสดีครับ น้องพี่โพมาแล้วครับพี่โพมาแล้วครับ หูพับนี่หูพับ พี่โพมาได้นะครับ มาทักทายทุกคนนะครับลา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 88 คนนะครับ มาแต่เช้าเลยเพราะผมนี้ผมตื่นเช้า เดี๋ยวนี้ผมตื่นเช้าแล้วนะครับ ผมนี่ตื่นเช้าแล้วก็แม่ก็ต้องตื่นเช้าด้วยเนี่ย91 คน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตื่นนะก็จะหลับเหมือนกันนะ แต่ไม่หลับ หนูก็จะหลับเหมือนกันแต่ก็ไม่หลับ นี่ทุกๆคนแม่ยังไม่ได้คิด ยังไม่ได้แพ็คของให้ลูกค้าเลย ยังเหลืออีกที่โอนมาตอนเช้าแม่ยังไม่ได้แพ็คของเลย แม่ยังไม่ได้ทำงานเลยอยู่เนี้ยเคลียร์เด็กแต่เช้าเนี่ย พี่ซับ
ปี 63 ต่อเนื่องปี 64แปลว่าอะไรคนซื้อตามเยอะพ่วงด้วย Top Brand Award
ฮะฮะฮะฮาว96 คน มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับทำงานกันหรือเปล่าครับ แวะมาคุยกับผมก่อนสักแป๊บนะครับ ใช่ไหมครับ โอ้ มาเดิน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 มันเขี้ยวครับเอามันเขี้ยวเอามันเขี้ยวครับไม่ต้องห่มผ้าหรอก
และสังเกตดีๆว่าสารสกัด
สวัสดีนะครับนะครับเสื้อผ้าจะเริ่มใส่ไม่ทันแล้วนะครับ
ดิวบูลลี่สีม่วงแล้วก็ใบบัวบก
เอออ่ะน้อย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 มันเขี้ยวมันเขี้ยวเอ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวจับเขย่าเลยจับเขย่าเลยมันใช่113คนสวัสดีครับ แต่ FC รายงานตัวหน่อย FC พี่โฟกรายงานตัวหน่อยครับ คนผมแล้วหน้าเหมือนแม่เหรอ อืม ดีแล้วนะเหมือนแม่ไม่อาพับเนาะ เออเอ้ยมองอะไรชอบแหงนป่ะ พี่โฟก แหงนมองอะไร เอาถุยบะบึกบีบะบึกบี ไอ้แป้นแลนว่ะแป้นแลนของแม่ แป้นแลนเด็กมันแป้นแลนอ่ะ ฮึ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 อ่ะจึงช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 ึงอ่ะชิงชิงอ่ะชิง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  มันเขี้ยวอ่ะแม่ก็มันเขี้ยว118คน มันเด็กน้อยน้อยเด็กน้อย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 นะก็เด็กน้อยน้อยเออ116คนนะครับ
020265888ย้ำนะครับ 020265888 ครับไปดูตัวอย่างครับ คนที่กินคอลลาเจนนิดนึงดูคุณแม่ผมครับ
สวัสดีครับพี่พกพี่พกมายะค่ะทำงานไปดูไป
ใครทำไม่ได้แบบนี้อยากให้เติม
123คนเด็กก็จะหลับและแม่ก็จะหลับเหมือนกันแม่ก็ง่วงเหมือนกันนะ
ไทยนำเข้าจากญี่ปุ่นครับคอลลาเจนไทป์
แม่ก็จะง่วงอ่ะ ในกล้องตัวใหญ่นะตัวจริงอะตัวเล็กน่ะเนี่ย บวมกล้องเปล่าวะ พี่โพกะค่ะพี่โพก ดังเริ่มหายไปแล้วครับแก้มเริ่มดึงเดี๋ยวดูดิแม่ดูดังดิ ยังมีอยู่ครับมีอยู่ครับ ครับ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 
ได้นะครับที่ www.nova-organic.com
พี่โพกพระพี่โพก เมื่อไหร่จะวิ่งเนี่ยฮะเมื่อไหร่หนูจะวิ่งลูก
ขอโปรขึ้นมาเลยนะครับนี่คือครั้ง
อะจิ้วอะจิ้ว อะ จิ้ว มาทำอะไรยัง
ครับถั่งเช่ายิ่งยง5กล่อง CL
แม่ดิ
ถนอมสายตาอีก1กล่องรวมของแถม6กล่องนี่คือการพูดเบอร์ครั้งสุดท้ายของเดือนมกราคม
สวัสดีครับ
ขออีกหนึ่งรอบครับ 020265888
แม่ง่วงนอนมากเลยหนูได้นอนเมื่อไหร่อ่ะลูก ยาย มาแต่เช้าเลยใช่แล้วค่ะสวัสดีนะคะ ว่าผมแป้งเปิด เอาว่าผมตื่นเช้าอ่ะ เพราะว่าผมมันตื่นเช้าครับ เฮ้ยครับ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  ไอ้เอ้ยเอ้ยน้องได้เดือนกว่าค่ะ1 เดือนกับอีก10 วันครับ น้องโฟกมาแล้วแค่1 เดือนกับอีก10 วันครับ เวลามันผ่านไปช้าจังเลยแต่จะอยากจะให้1 ขวบแล้วเนี่ยอยากจะให้1 ขวบแล้วนะ อ่ะมันใช่อะครับมันใช่ ปิดพุงมา มันใช่นะครับมันใช่เปาะปีบ ดิ่งเปาะอะดิ่งดิ่งเปาะชิงชิงเปาะอะชิงชิงเปาะชิงชิง127 คน127 คนพรุ่งนี้แม่ก็มีงานลิเกวะวันนี้ก็ ไปวัดเองยายแช่แป๊บนึงดิยายแช่แป๊บนึง สวัสดีนะครับ ตื่นตั้งแต่เช้าเลยค่ะอันนี้ก็คือจะหลับแล้วเด็กจะหลับแล้วเนี่ย แต่ว่าตาใสอ่ะ เมียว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 นมดูดินมเป็นไข่ กินนมป่ะ กินนมป่ะลูก กินนมไหมลูก มาแล้วครับขอเสียง FC กด1มาหน่อยครับ FC พี่โฟกรายงานตัวหน่อยครับ สวัสดีแม่แม่ป้าป้าใน YouTube ด้วยนะครับติดช่อง YouTube ด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube ของพี่โฟกด้วยนะครับแม่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนไม่เป็น <laughs> กด1มาแล้วคุณป้าบังออนมาครับ วันนี้มาทักทายนะครับก็วันนี้ สวัสดีวันพระนะครับสวัสดีวันพระนะครับ ทำงานก็ วันนี้ก็ขอให้ราบรื่นนะครับ คิดเงินให้ได้คิดทองให้ได้ทองนะครับ คุณครูก็มาครับคุณครูก็มา เฮ้ย กระสุนอีกแล้ว เอาแล้วยิงกระสุนอีกแล้วลูก อีแตกแน่ๆเอ้ยอีแตกแน่ๆเลย กระสุนทุกเช้าเอ้ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แพ็คของเลยแม่ยังไม่ได้แพ็คของเลยนะคะก็ทิ้งแชทไว้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ตื่นมาเดี๋ยวแม่ขอนอนแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวมา เขาขอเอากดอยู่กันมาหลายคนเลย131คนนะครับอุ้ยดื้อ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 กดหนึ่งมาอีกแล้วค่ะพี่ลาพร ยัง
มาลุ้นไปกับดีเจนุ้ยที่ต้องขึ้นเขียงเสี่ยงโชคให้กับผู้ท้าฝันงานนี้จะรุ่ง
สวัสดีครับ
นี่เป็นประวัติศาสตร์ของความเลวร้ายที่สุด
117คน อารมณ์ไม่ดีแล้วอารมณ์ไม่ดีแล้วครับ อีแตกแน่เลยเนี่ยอีแตกเนี่ยเดี๋ยวแม่จะไปล้างอีก่อน ก็วันนี้ก็ให้สดใสในวันทำงานนะครับ ทานข้าวด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแป๊บๆมาแป๊บๆมาให้พอให้พี่ๆแม่ๆนะครับหายคิดถึงก่อนอัปเดตก่อนโอ้รายงานมารายงานหลายคนเลย โอ้ FC พี่โฟกเยอะนะเนี่ยเยอะกว่าแม่อีกนะแม่ยังไม่ค่อยมีเลย ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วไปไปไปเด็กอารมณ์ไม่ดีกินนมปะ กินนมก่อนไปแล้วแม่จะไปล้างอีให้ไปล้างอีให้ล้างอีให้อ่ะมา
ต้องไฮยาลูรอน New Generation ทรงพลังกว่าด้วยไฮยา 3X Filler ผิวดูอิ่มฟูรู้สึกริ้วรอยดูลดเลือน
ก็ตื่นแต่เช้ามาปั๊มนมนะครับ
ไฮยาลูรอน 3X Filler จากยูสรินเพราะเขาเป็นเด็กโภชนาการจึงสำคัญไฮคิว UHT พัฒนาสูตรเฉพาะ
เมื่อคืนให้ลูกสาวเอฟชุดให้ชื่ออำมาลาค่ะทักไปแล้วนะน่าจะทักไปคิดยอดแล้วอะค่ะ
ไฮคิว UHT
เดี๋ยวหนูขอนอนแป๊บหนึ่งนะคะระหว่างรอพี่ๆทุกคนโอนเงินมาแล้วเดี๋ยวจะตอบทีเดียวนะคะส่งชื่อที่อยู่ไว้เลยเดี๋ยวหนูจะปริ้นทีเดียวนะคะปริ้นชื่อที่อยู่ทีเดียวนะคะเมื่อคืนก็ทยอยแพ็คไปบ้างแล้วสำหรับพี่ที่โอนเงินมานะคะ ก็ยังมีอีกหลายตัวนะคะ
เพราะคั่วสุดเข้ม ระเบิดรสชาติ เข้มสุดคั่ว
สวัสดีค่ะ จะกินอีกอ่ะแลบลิ้นแลบลิ้นแผลบแผลบ ง่วงก็ง่วงเนาะง่วงก็ง่วงอยากไลฟ์ผมก็อยากไลฟ์แล้วผมก็ง่วงผมก็ง่วงนะครับ เหมือนแม่บังคับเลยอ่ะเหมือนแม่บังคับจิตใจลูกเลยเนี่ย โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นมาพอให้หายคิดถึงนะครับ อัปเดตให้หายคิดถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างอีก่อนนะครับผมอีแตกอีกแล้วนะครับโอ้โหไปแล้วนะคะสวัสดีครับไปแล้วนะ ครับสวัสดีครับมองกล้องก่อนดิ พี่โพมองกล้องก่อนเร็ว ไม่มองเลยอ่ะ <laughs> มาแล้วครับ